เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
ไทยป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ลดรับเปิดประเทศเหลือ แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย สะสม หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย ผลการตรวจ ATK อีก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ราย เสียชีวิต ห้าสิบห้า ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยประจำวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม แปดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า รายลดลงจากวันนี้ และต่ำกว่า หนึ่งหมื่น รายติดต่อกันเป็นวันที่ สิบสี่ แล้ว โดยแบ่งเป็นผู้ป่วยจากระบบเฝ้าระวัง เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ราย ผู้ป่วยจากการค้นหาเชิงรุก สามร้อยเก้าสิบ ราย ผู้ป่วยในเรือนจำ ห้าร้อยยี่สิบห้า ราย เป็นผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ เก้า ราย รวมป่วยสะสม หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย สะสมเฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นมา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก ราย และวันนี้มีผู้เสียชีวิต ห้าสิบห้า ราย ทำสถิติต่ำกว่า หนึ่งร้อย รายต่อวันเป็นวันที่ สิบเจ็ด ติดต่อกันแล้ว รวมผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า แล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ รายขณะเดียวกันมีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้วันนี้ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย เพิ่มขึ้นจากวันก่อน และมากกว่าผู้ป่วยรายใหม่อีกครั้ง รวมรักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง ราย เหลือยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด รายนอกจากนี้กรมควบคุมโรคยังรายงานผลการตรวจหาเชื้อด้วย ATK ว่ามีการติดเชื้อเข้าข่ายอีก สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ราย ซึ่งมากกว่าเมื่อวานนี้ และยังไม่นับรวมยอดของผู้ติดเชื้อรายใหม่ ปลัดกรุงเทพมหานครเผยผู้ว่าอัศวินเตรียมลงพื้นที่ตรวจสถานประกอบการย้ำจะดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุด นายขจิตชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ถึงสถานการณ์การเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยวันนี้วันแรก โดยบอกว่าวันนี้เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางกรุงเทพมหานครจะมีการประชุมซักซ้อมลงพื้นที่ตรวจสอบสถานประกอบการต่างๆที่นำโดยพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในการซักซ้อมการตรวจสอบและแนะนำสถานประกอบการว่าจะต้องมีแนวทางอย่างไรบ้าง โดยจะเริ่มลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่ต่างๆภายในเย็นวันนี้อย่างไรก็ตามคาดว่าพลตำรวจเอกอัศวินจะทำการแถลงข่าวกรณีดังกล่าวอีกครั้งภายหลังจากประชุมในช่วงเช้าเสร็จสิ้น สำหรับการลงพื้นที่ตรวจในวันนี้จะดำเนินการตรวจทั้งมาตรการโควิด Free Setting และมาตรการ เอช เอช เอ Plus โดยจะลงพื้นที่ตรวจสอบว่ามีการดำเนินการถูกต้องตามมาตรฐานที่กำหนดไว้หรือไม่ ซึ่งทางสำนักอนามัยได้ทำการ checklist กับทีมตรวจสอบไปในการลงพื้นที่แล้วพร้อมแนะนำการปฏิบัติตามที่ถูกต้องสำหรับสถานประกอบการหรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอย่างไรก็ตามทางกรุงเทพมหานครมีการจัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลนักท่องเที่ยวอย่างดีที่สุดโดยจะควบคุมให้สถานประกอบการต่างๆดำเนินการให้ถูกต้องทางนี้อยากให้ประชาชนในประเทศคลายความกังวลเนื่องจากกรุงเทพมหานครเองจะกำชับดำเนินการตามมาตรการอย่างดีที่สุดทางนี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า เช่นกัน พรรคเพื่อไทยพร้อมผลักดันข้อเรียกร้องภาคประชาชนแก้ไขกฎหมายที่จำกัดความคิดเห็นสร้างผลกระทบให้กับประชาชน นายชัยเกษมนิติสิริประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการจัดการชุมนุมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมว่าปัญหาการใช้กฎหมายดำเนินคดีอาญาเพื่อจำกัดความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างอย่างล้นเกินว่าไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาตรา หนึ่งหนึ่งหก พระราชบัญญัติการกระทำอันเป็นความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือความผิดฐานฝ่าฝืนการออกประกาศตามพรกฉุกเฉินสร้างผลกระทบให้กับประชาชนสร้างความเสียหายจากกระบวนการยุติธรรมที่ประชาชนสงสัยว่าไม่เป็นไปตามหลักนิติรัฐนิติธรรมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีดังกล่าวโดยมิชอบด้วยกฎหมายและสิทธิมนุษยชนทำให้ประชาชนขาดความมั่นใจในหลักกฎหมายและหลักการความยุติธรรมของประเทศตามที่ภาคประชาชนได้มีการเรียกร้องและเสนอแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการดังกล่าวพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคที่มีเสียงสมาชิกมากที่สุดในสภาผู้แทนราษฎรพร้อมทำข้อเสนอดังกล่าวเข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภาเพื่อตรวจสอบการทำงานของบุคคลในกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจอัยการศาลราชทัณฑ์ว่าได้ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้ดุลยพินิจให้เป็นไปตามเจตนาของกฎหมายหรือไม่และตรวจสอบสั่งการโดยรัฐบาลรวมถึงเงื่อนไขกฎหมายระเบียบปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมเพื่อให้นักโทษทางความคิดได้รับการปล่อยตัวและไม่ให้เกิดนักโทษทางความคิดเพิ่มขึ้นอีกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย จบการเสนอข่าว เก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.